คุณผู้ชมคะและสำหรับเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายน ครอบครัวของผู้ที่สูญเสียยังเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและการรำลึกถึงสมาชิกที่จากไปนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งชุดความคิดหรือว่าเป็นคำถามต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ในวันนั้น คนจำนวนหนึ่งไม่เชื่อว่าเป็นสถานการณ์จริงๆ และระบุว่าเป็นการเป็นปฏิบัติการที่จัดฉากขึ้นโดยรัฐบาลสหรัฐ ได้มีสารคดีออกมาหลากหลายชุดโดยกลุ่มคนที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มขบวนการค้นหาความจริงเกี่ยวกับ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ มีสารคดีที่เปิดเผยออกมามากมาย พร้อมกับตั้งคำถามถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน รวมถึงสารคดีที่ชื่อว่า Loose Change ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการนี้ด้วยค่ะ บางส่วนของสารคดี Loose Change ที่อธิบายเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายน เหตุโจมตีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ อาคารแฝด World Trade ถล่มว่าเป็นไปไม่ได้ และเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปฏิบัติการที่จัดฉากไว้แล้ว Loose Change เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายน ทีมผู้ผลิตระบุว่ามีคนเข้าไปดูไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งแล้ว ภาพนี้คือทีมผู้ผลิตสารคดีที่ถ่ายภาพไว้ร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดีแลน เอเวอรี่ เจสัน เบอร์มาส และโครี โลวี ห้า ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายน โรวีทำงานในกองทัพสหรัฐ และต้องไปประจำการในอิรักและอัฟกานิสถาน เมื่อหมดวาระเขากลับไปสหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขาระบุว่ามีอาการบอบช้ำทางจิตใจและผิดหวัง ประสบการณ์ช่วงประจำการในสนามรบทำให้เขาตั้งคำถามเรื่อง สิบเอ็ด กันยายน และเขาเชื่อว่าผู้นำสหรัฐไม่ได้พูดความจริงในวันนั้น และทำให้เกิดสงครามตามมา
Yes, I, I saw a large disconnect between what the American people were being fed as far as the information in the Iraq War and what I had lived through firsthand. And so when Loose Change was put out uh, around two thousand four, two thousand five, it was largely a leftist idea. Because we had a Republican president, because George W. Bush was in office, you were either with us or against us. Um, and so if you didn't believe the official version of nine eleven, then you were against the American government. Today, the G O P is saturated in conspiracy theories, uh, so much so, and, and largely because of the sitting president, uh, Donald Trump, who propagated those conspiracy theories on a daily basis.
Loose Change เป็นเพียงส่วนหนึ่งของขบวนการค้นหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ สิบเอ็ด กันยายน คำถามที่กลุ่มทฤษฎีสมคบคิดพุ่งเป้าก็คืออาคารที่ เจ็ด ตึกสูงอีกแห่งหนึ่งที่ถล่มลงในวันนั้นด้วย แต่ดูเหมือนสื่อสหรัฐกระแสหลักจะไม่ได้รายงาน และคนอเมริกันไม่ได้รับรู้ คำถามก็คือถ้าไม่มีการซ่อนระเบิดภายในอาคารที่ เจ็ด ไว้ก่อนหน้า เป็นไปไม่ได้ที่โครงสร้างอาคารจะพังลงมาตรงๆเหมือนที่เห็น และกรณีที่เครื่องบินพุ่งชนอาคาร World Trade ดูจะค้านกับหลักฟิสิกส์ เพราะเมื่อเครื่องบินพุ่งชนอาคารหลังแรก เป็นไปไม่ได้ที่เครื่องบินที่ทำจากอลูมิเนียมจะหายเข้าไปในอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กแบบนั้น แล้วทำไมส่วนบนของอาคารไม่ทับลงมา อีกคำถามก็คือไม่มีซากเครื่องบิน ซากปีกเครื่องบิน ซากยาง ซากที่นั่ง กล่องดำ หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบินที่สายการบินพาณิชย์กู้กลับคืนมาได้ และไม่มีการแสดงร่างของผู้โดยสารหรือนักบิน
Never collapsed primarily due to fire.
การตรวจ สอบทฤษฎี ต่างๆทำกัน ตลอดยี่สิบ
But that's exactly what investigators believe happened to the forty-seven-story World Trade Center Building seven on September eleventh.
ปี ที่ผ่านมา ก่อนหน้า นี้สำนักงานบริหาร สถานการณ์ฉุกเฉิน ของรัฐบาลสหรัฐฟีมา และสถาบันแห่งชาติ เรื่องมาตรฐานและเทคโนโลยี
According to a three-year comprehensive building and fire safety investigation just completed by the National Institute of Standards and Technology,
ยืนยันการ ตรวจสอบการถล่มของอาคาร ว่าไม่ได้เป็นผลโดยตรง จากเครื่องบิน หรือการใช้ระเบิด
detailed data describing the building and its contents to create the most complex computer simulation of a structure collapse ever made.
แต่เป็นเพราะไฟที่เผาไหม้ ในอาคาร หลังจากเครื่องบิน พุ่งชน แต่มีทั้งคนที่เชื่อคำอธิบาย ของภาครัฐ และเชื่อในทฤษฎี สมคบคิด
Falling debris from Tower one started fires on ten floors in Building seven.
ซึ่งความเห็นสองฝ่าย ต่างกันโดยสิ้น เชิง
From the collapse of the towers, disabled sprinklers in the lower half of W T C seven, allowing fires.
ยี่สิบ ปีของสิบเอ็ดกันยายนเต็มไปด้วยคำถาม และยังมีข้อ สงสัยมากมาย คำพูดของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถูกนำมาโยงว่าเกี่ยวข้องกับทฤษฎีสมคบคิดเรื่อง สิบเอ็ด กันยายน
I saw people getting together and in fairly large numbers celebrating as the World Trade Center was coming down, killing thousands of people.
เมื่อพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดที่จริงเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อน สิบเอ็ด กันยายนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี การไปเยือนดวงจันทร์ และ ยู เอฟ โอ ตกที่นิวเม็กซิโก ในยุคของการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้นในยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีการเผยแพร่แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีสมคบคิดมากมาย และส่วนหนึ่งก็นำไปสู่การบุกอาคารรัฐสภาของสหรัฐเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา จึงเป็นคำถามแหละค่ะเกี่ยวกับการตั้งแนวคิดต่างๆ หรือว่าทฤษฎีสมคบคิดที่เผยแพร่ออกมาหลากหลายแง่มุมและเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องในช่วงเวลานี้ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายนก็คงจะมีทฤษฎีสมคบคิดที่ตั้งคำถามในเรื่องนี้ต่อไปค่ะ